ครับผมพี่น้องสวัสดียามเย็นครับ เย็นวันที่ 19 มีนา 64 ครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่ 20 วันที่จะลงแหบ่อ 200,000 นะครับผมก็ผมอยู่ที่บ่อสุรินทร์ฟิชชิ่งนะครับสุรินทร์ฟิชชิ่งพี่น้องนะครับบ่อ 200,000 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ผู้จัดเรียบร้อยแล้วครับ คนครบเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะระเบิดศึกนะทำการ แข่งขันกันแข่งขันความสนุกความมันก็ลงในราคาบัตรละ 4,000 นะครับ 4,000 50 คนนะครับ เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่นะครับบ่อนี้ประมาณ 2 ไร่พี่น้อง นะครับ ก็วันนี้นะครับนะทีมงานของช่างคมก็มาเตรียมครับ เตรียมดึงเชือกดึงอะไรให้กับทีมที่จะมาลงปลากันในวันที่ 20 นะครับ ผมก็รอติดตามความสนุกความมันกันได้นะพี่น้องว่า จะเป็นยังไงจะไปในแนวทางไหนจะสนุกสนานจะเฮลั่นบอหรือจะอิรุงตุงตังอะไรมีแน่นอนครับเพราะว่า บัตรแพงเนาะบัตรแพงมันย่อมมีอะไรตื่นเต้นแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศบ่อนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการมาแจ้งมากล่าวให้ได้ฟังเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายให้ดูว่าบ่อเนี้ย หาผู้รับเหมานะครับในราคา 200,000 บาท ซึ่งตอนนี้ก็มีคนมาประมูลได้แล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ จัดหว่านแหกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันครับผม นี่ครับอันนี้พี่ลอยครับ คน test คน test
ครับสวัสดีครับผม
<laughs> ก็จัดเตรียมสถานที่เราไปยืนดูปลาบ้อนอยู่ครับบุ่มบัมบุ่มบัมกันอยู่ยุบยิบยุบยิบทั่วบ่อพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับเซ็ตระบบอะไรต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยรอเซียนแหนะครับ บางท่านเห็นส่งข่าวคราวว่าจะมานอนอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> เพราะว่าด้านหน้าก็จะมีร้านอาหารมีอะไรอยู่ นะครับ ด้านบนนู้นนะครับ ผม อันนี้ก็ให้ดูครับพี่น้องอันนี้ยังไม่ได้ให้อาหารอะไรนะครับปลาก็บ่อนยุบยิบยุบยิบอยู่ ครับเดี๋ยวต้องช่วงค่ำๆกับเช้าๆโอ้ยถ้าช่วงนั้นได้มาดูพี่น้องปลาเขาขึ้นหรือช่วงเขาให้อาหารนี่โอ้ เต็มเลยครับ ช่วงแดดๆนี้เขาจะนิ่งๆครับก็จะอยู่ข้างล่างมันจะเย็นๆหน่อย นะครับบรรยากาศก็จัดเตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยพี่น้องมีนี่ครับเป็นจุดๆๆไว้ให้ นะครับก็เป็นการเอาข่าวคราวแจ้งข่าวแจ้งข่าวนะครับ ว่า บ่อ200,000จะทำการลงแล้วนะก็ได้ผู้รับเหมาได้ผู้จัดเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะระเบิดความมันกันพี่น้อง ดูครับปลายุบยิบยุบยิบยุบยิบช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยขึ้นให้เห็นนะครับ เพราะว่าแสงยังแรงอยู่ นี่ครับ ดูบรรยากาศไว้ก่อนพี่น้องรอติดตามครับรอติดตามความสนุกความมันกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ20ก็จะเนี่ย เซียนแหกองชงกองเชียร์ก็คงจะแน่นกันอยู่ตรงนี้แหละครับว่าจริงๆบ่อนี้เป็นบ่อเปิด แข่งตกปลาอยู่แล้วนะครับ มีปลาลงเติมปลาตลอด เรามีจัดตลอดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ ทางเจ้าของบ่อจะซ่อมบ่อก็เลยต้องเอาปลาออกนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าให้ทีมแหครับ ให้ทีมแหมาลงให้นะครับ ผมจะได้เอาปลาออกนะครับ จะทำการซ่อมขอบบ่อ บู๊ย พี่น้อง ดูหัวปลา อ้ยา อยากออกกล้องอีก เอาถ่ายให้นำแน่ว่ะ ออกแน่ บื้ย พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศโดยรวมตอนนี้โล่งๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้แน่นเอียด แน่นเอียด พร้อมกองเชียร์อันแซวซะ อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันครับผมกับบ่อฟิชชิ่งสุรินทร์นะครับ กับราคา 200,000 บาท กับบัตร 4,000 บาท 50 ที่นั่งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันแมตช์ตอนเช้าเลยพี่น้อง